หลังจากที่ค้างคากันไว้
เพลงมันติดอยู่ในหูอยู่ในหัว
<laughs> ยังจะอยู่นี่นะ
ฉันถอนตัวไม่ขึ้นเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยเพิ่งคุยกับช่างแต่งหน้าในห้องอ่ะ
อาคิโอ ครับ
บอกพี่ชายพี่ชาย <laughs> เพลงนี้มันติดเหมือนอะไรรู้ป่ะมันมีอยู่ช่วงหนึ่งตอนที่โควิดแรกๆอ่ะ นุ่นโบ
เจ
เจ
นค่ะตอนนั้นโอ้โหหนักเลยอะตอนนั้น
เออ
ยิ่งโควิดไงทุก
เออ
คนว่างงานเล่นกันใหญ่อันนี้เหมือนกันทุกคนทำงานแล้วแต่ติดหูเชื่อไหมใน
เออ เออ
TikTok บอยพี่ชายเต้นเพลงแค่3 รอบแล้ว
เธอเต้นเหรอฉันจะได้ไม่ต้องไปดูฉันจะได้แบบฟีดผ่านฟีดผ่านฟีดผ่าน
<laughs> ใช่ ไม่จะบอกว่าเต้นด้วยกันหน่อยสักคลิปโอ้โห
ไม่เอาอ่ะเอาเลยไหมเอาไหม
อย่าพึ่ง
เอาไหนเอาอย่างนี้ก่อนดีกว่าก่อนที่จะไปเรื่อง
ครับ
ไหนคุณลองทำท่าทีละคำทีละประโยคเผื่อใครที่กำลังดูอยู่อยากจะ
อ่ะ ใครที่กำลังดูนะอ่ะขอวางสคริปต์ก่อนอ่ะอาคิโอ
อากิโออย่างนี้ก่อนนะอากิโออย่างนี้นะ
คอนฟานโด คอนฟานโดนะโม
นะโม
นะโม
นะโมตัสสะ ไหมไม่มีอ๋อ
love you ไม่มีตาจ้ามี love you love you
แล้วก็มีบางคนก็ ไปหยิบไม้
อ่ะแล้วก็หยิบไม้มาอย่าเป็นเฮอร์ไมโอนี่จะเสกให้พี่มารักกับหนูอันนี้เต้นแต่จริงๆเลย <laughs> ครับ
เออ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันมีหลายคนที่เวลาไปทำในคลิปอะหยิบไม้อะบางคนไม้กายสิทธิ์น่ารักมากเลย
น่ารัก บางคนแต่งตัวเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์น่ารักมาก
เป็นเจ้าหญิงนู่นนี่นั่นอะแต่อย่างที่เราบอกนะครับว่า ในที่สุดก็ยังมีกระแสดราม่าจนได้เพราะอย่าลืมว่า
ใช่
คำคาถาตัวแสดงชื่อที่มาใช้ในเพลงเนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ยลิขสิทธิ์เป็นเรื่องที่รุนแรงมาก
ใช่ครับผม
แต่สุดท้ายเขาก็สามารถเคลียร์และก็แก้ปัญหานั้นได้อย่างเรียบร้อยนั่นก็คือ
เรียบร้อยในเรื่องของคาถา
โดยคุณอูนอธิบายว่ายังไงนะครับคุณบอย
คุณอูนนะครับได้ออกมาตอบกลับนะครับกับดราม่าครั้งนี้ว่าเธอได้ติดต่อทางต้นสังกัดมาตลอดและมีใบอนุญาตทำสินค้า
อืม อืม
Collection Harry Potter สำหรับคำว่า Hermione ด้วยซึ่งเป็นชื่อสามัญที่ตั้งใครก็ได้แต่ถ้าเป็น
อืม อืม
Hermione Granger เนี่ยก็จะต้องมีเครื่องหมายการค้า
อืม เออ
แต่ชื่อเพลงนี้คือ เฮอร์ไมโอน้อง
เออ
อย่างที่บอกตั้งแต่ต้นรายการเลยเขาบอกว่าเขาอ่ะขอตั้งแต่สิงคโปร์แล้ว
เออ เออ
ขอตั้งแต่ Universal สิงคโปร์แล้วเรียบร้อยแล้วนะฮะคือทุกวันนี้การจะทำอะไรเราต้องศึกษาไว้ก่อนว่ามันมีข้อไหนผิดพลาดบ้าง
เออ ถูก ใช่
โลกโซเชียลมันแรง
เดี๋ยวนี้จริงๆนะแม้กระทั่งรายการเพลงหรือ
ครับ
ประกวดร้องเพลงอะไรต่างๆเนี่ยพี่เพิ่งรู้ทีหลังว่าเวลาเขาจะประกวดร้องเพลงให้ศิลปินร้องเนี่ย
ครับ
เขาก็ต้องเป็นลิขสิทธิ์แต่ละเวอร์ชันด้วยนะอย่างก่อนหน้านั้นเนี่ยสมมติว่าเพลงเด็กมันยั่วอย่างเงี้ยเด็กมันยั่วคือจริงๆแล้ว
ครับ
original คือยอดรักสลักใจ
อ๋อเด็กมันอยู่อะไรรู้ตัวไปหน่อย
เออ เออแล้วพอเสร็จปุ๊บพอตอนหลังก็มีศิลปินหลายคนก็เอามาร้องใหม่หรือแม้กระทั่งคุณก๊อตจักรพันธ์อย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ก็มีเด็กมันยั่วแต่ทีเนี้ยเวลาพอไปประกวดเนี่ยมันมาความรู้สึกว่าเขาจะต้องเอาลิขสิทธิ์เวอร์ชั่นไหน
อืม อ๋อ
ไม่ใช่ว่าเด็กมันยั่วแล้วเก็บมันยั่ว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 ได้นะ
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
อ๋ออันนี้ผมเพิ่งทราบเลยเนี่ย
เออฉันก็เพิ่งทราบเพราะว่ามีคนรู้สึกว่าอ้าวแล้วทำไมไม่เอาเวอร์ชันยอดรักมาร้องล่ะ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่ามันลิขสิทธิ์
ในเวอร์ชั่นนั้น
อีก เวอร์ชันนั้น
อืม
แต่เวอร์ชันก๊อตก็ลิขสิทธิ์อีกเวอร์ชันก๊อตดนตรีอะไรพวกเนี้ยซึ่งมีความสำคัญแม้กระทั่งเพลงนี้ก็เหมือนกันอย่างที่เราบอกว่าพอยิ่งมันดังแล้วอย่าลืมว่าแฮร์รี่พอตเตอร์เป็นที่รู้จักทั่วโลก
ครับ เหมือนกัน มากๆครับ
มันไม่ใช่แค่ในประเทศไทยนี่เอาแค่ในประเทศไทยนี่คือยกตัวอย่างเล็กๆนะ
เออแค่สองพยางค์นะเออ
เออสองพยางค์นะก็ยัง
ครับ
ต้องระวังกันเลยพอยิ่งเจอเข้าไปอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมเขาบอกว่ามีใบอนุญาตทำสินค้าคอลเลกชันแฮร์รี่พอตเตอร์ด้วยนะคะ
ถึงบอกว่าการจะทำอะไรเนาะคือตัวคุณอูนเองอ่ะเขาเป็นเจ้าของแบรนด์เจ้าของผลิตภัณฑ์อยู่แล้วเวลาเขาจะทำอะไรเนี่ยเขาจะต้องแบบศึกษาอย่างดี
เออ เออ อืม
นะอย่างเพลงอย่างเงี้ยและที่สำคัญคนแต่งเพลงอ่ะเขาก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าต้องศึกษาในเรื่องตรงนี้อยู่แล้วคือเขาปังมาอยู่แล้ว
เออ อืม เออแต่งเพลงก็ไม่เหมือนจาก ละครนะนิยายคุณรู้ไหมว่าเขาเดี๋ยวนี้เขาก็จดลิขสิทธิ์นิยายนะอย่างเช่นถ้าเรื่องราวว่าพ่อแม่ยากจนทำนา
ทำไมฮะ อ๋อ ครับ อ่า
แล้วนางเอกเป็นแบบนี้เส้นเรื่องแบบเนี้ยถ้าใครไปก๊อปมาเล่าเรื่องแบบเนี้ย
มันของเรามีอยู่แล้วอย่างนี้ใช่ไหมอ๋อ
ใช่ มันมีลิขสิทธิ์มันทุกอย่างไม่งั้นทุกคนก็ไปก๊อปมาได้หมดสิอย่างเช่นเกิดมาพ่อแม่ท้องแล้วก็เอาลูกไปฝากเลี้ยงเลี้ยงแล้วอย่างเงี้ยแต่ต้องพยายามดัดแปลงให้แตกต่างจากเวอร์ชันเดิม
ให้มากนะฮะก็คือ
ให้มากขึ้น
เขาเรียกว่าสิทธิอะไรนะอะไรทางปัญญา
สติเอออะไรนี่แหละเอออะไรเนี่ยไม่เห็นมีใครมาจดลิขสิทธิ์ฉันบ้างเลย
นั่นแหละนะฮะ เดี๋ยวก็มีนี่ได้ข่าวอยู่นะ
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ
ลิขสิทธิ์ทางความรักน่ะ
เออนะอ่ะมารู้จักคุณอูนกันดีกว่าอูนไดมอนด์เกรนเนี่ยซึ่งเป็นเจ้าของเพลงเฮอร์ไมโอน้องเนี่ยเป็นยังไงบ้างบอยอ่ะลองเล่าครับ
ครับผม คุณอูนนะครับเดี๋ยวเรามารู้จักคุณอูนกันมากขึ้นเนาะคุณอูนไดมอนด์เกนนะครับหรือว่าคุณอูนชนิสราวงดีประสิทธิ์นะครับเขาเป็น
เออ อืม
CEO เจ้าของธุรกิจหลากหลายอย่างนะครับหนึ่งนั้นก็คือไดมอนด์เกนนะครับผักฉ่ำคำหอมเนี่ยอาจจะเคยได้ยินชื่อนะแล้วก็
อืม อืม เออ เออเออเออ
และเป็นสินค้าอื่นอีกมากมายที่จำหน่ายให้ผู้บริโภคได้ดีเธอคนนี้นะครับมีความสามารถคือเรียกได้ว่าอีกหนึ่งทางคือเป็นเหมือนเน็ตไอดอลอ่ะเขามีช่องทางของ
อืม อืม เป็นใช่
TikTok ของเขาด้วยแล้วก็คนติดตามเยอะ
เออเป็นผู้บริหารนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วทุกวันนี้คนเราเนี่ยเก่งอย่างเดียวไม่ได้ไง
ถูกต้อง
มันต้องทำได้หลายๆอย่าง
คือเป็นผู้บริหารอย่างเดียวไม่ได้
เออ
นะต้องทุกคนต้องพอทุกคนรู้จักปุ๊บอะทุกอย่างมันดีขึ้นพี่ชาย
เขาต้องสร้างคอนเทนต์ไงเออ
ใช่ นะแต่ว่าเขาก็เน้นในเรื่องของธัญพืชแล้วก็สุขภาพนะครับและเขานะครับได้เป็นเจ้าของ
อ่า
กิจการนะครับในเรื่องของการบริหารและเป็นผู้บุกเบิก
อืม อืม
กราโนลาธัญพืชเพื่อสุขภาพในไทยเป็นที่แรกอีกด้วย
อืม อืม อืม
นักธุรกิจมองว่าความสุขเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ประสบการณ์ความสำเร็จตั้งแต่อายุน้อยร้อยล้านอย่างเดียวก็พอนะครับหรือว่าอายุน้อยหมื่นล้านพันล้านอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้แบบมองอย่างเดียวแต่ความสุขที่แท้จริงนะครับคือการที่มีทีมที่เก่ง
ใช่ ถูกต้อง อืม อืม เออ
ทีมที่ดีและมีฟังก์ชันการบริหารเนี่ยอยู่องค์กรเขาเนี่ยที่สมบูรณ์แบบอย่างมีความสุข
เออ ใช่ ใช่แล้วก็บอกแล้วว่าการที่เราจะประสบความสำเร็จอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนั่นก็คือจะต้องไม่มีความทุกข์เขาบอกเลยเห็นไหมมีความสุขที่แท้จริงคือการไม่ทุกข์ฉะนั้นกับการที่เขามีฟังก์ชันบริหารทำให้เขาอยู่ในองค์กรแล้วก็สามารถทำงานได้อย่างมีความสุขอย่างที่เราบอกเนี่ยมันเลยทำให้รู้สึกว่า
ครับ ถูกต้อง
นอกจากที่จะทำงานบริหารการจัดการแล้วเนี่ยเราสังเกตว่าเมื่อก่อนเนี่ยก็จะมีคุณหมอหลายๆคน
ถูก ครับ
ที่เป็นนักร้อง
อ่ะใช่
เป็นนักแต่งเพลง
อ่ะครับ
คือเราเห็นไหมว่าหลายคนดังอย่างววัชยาหรือคุณหมอหลายๆคนที่แบบร้องเพลงเพราะมากหรืออย่างล่าสุดนี้เราเห็นไหมรายการอะไรนะ Golden Song อ่ะที่มีความหลากหลายอาชีพมากมีนักบริหารนักธุรกิจเนี่ยเขา
อ่า ทุกอย่างเลย
มาสมัครมาประกวดร้องเพลงแล้วบางคนเนี่ยร้องเพลงได้ดีกว่า นักร้องมืออาชีพบางคนซะอีก
ถูกต้อง
นี่ไงครับก็เลยถึงบอกว่านะ
คือ ความสุขของเขาอะ
อืม
บางอย่างความฝันกับความจริงมันสามารถเดินไปด้วยกันได้
อืม ใช่
การทำงานของเราจริงๆอาจจะไม่ใช่ความฝันแต่ความฝันที่เราทำอะเราลองมองดีว่าทุกคนอาจจะมองว่าเฮ้ยทำไมปิดกั้นความฝันของเราแต่จริงๆแล้วอะทุกอย่างมีปัญหาทุกปัญหามีทางออกมีทางแก้ทำให้เราเดินทางไปด้วยกันได้
ถูก เออ ใช่ อืม ใช่ ใช่เลยนะครับก็บอกว่ายิ่งในโลกโซเชียลนะครับคุณอูนก็ได้ปล่อยพลังในโลก
นะฮะ
TikTok เห็นไหม
เออ
เป็นอินฟลูเอนเซอร์ซึ่งเล่าเรื่องราวอย่างสนุกไร้สาระและหยิบความเป็นตัวเองขึ้นมาจนมีคนติดตามมากมายอันนี้แหละประเด็นที่เราหยิบเรื่องนี้มาพูดในวันนี้ก็คือหมายถึงว่าการที่เป็นมายาเป็นไอดอลเนี่ยคุณก็สามารถที่จะหยิบความเป็นตัวตนของคุณเนี่ย
ถูกต้อง ครับ
มาสร้างตัวตนให้เกิดขึ้นได้
ถูกต้อง
นะครับเห็นไหมนักธุรกิจสุดท้ายก็ยังมาสร้างตัวตนในความ
ในแพลตฟอร์มของการเป็น TikTok เป็นอินฟลูเอนเซอร์
แล้วก็มีความสุข
ใช่
นะครับและคนบอกว่าเป็นหลักล้านเลยนะบอย
คน follow เขาเป็นล้านนะฮะพี่ชายคือสมมุติเรามีความรู้เรื่องนี้
อืม อืม
มากๆอ่ะเราก็อยากจะให้คนอื่นได้รับรู้ด้วยแต่
ใช่ ใช่
TikTok คนดูสัก3นาที5 นาทีอย่างเงี้ยเขาก็อัดคลิปสั้นๆเพื่อให้ความรู้แต่ความเป็นความรู้ที่ไม่น่าเบื่อไงของคุณอูนน่ะ
อืม อืม เออ ใช่ เขาบอกว่าไม่ได้อยากยิ่งใหญ่เห็นไหม
อ่า
ไม่ได้อยากยิ่งใหญ่แต่แค่อยากทำให้มันดี
ครับ ครับ
ดีไหนดีแค่ไหนไม่รู้รู้แต่ว่าอยากทำให้มันดีจำประโยคนี้ไว้เลยคุณผู้ชมเป็นประโยคที่พี่ชัยก็ชอบเหมือนกันนะ
อืม
ไม่ได้อยากยิ่งใหญ่
ถูกต้อง
แต่แค่อยากทำให้มันดี
ครับ
ดีแค่ไหนไม่รู้ รู้แค่ว่าอยากทำให้มันดีฉะนั้นใครที่อยากจะ
ก็คือ เอาเป็นแบบอย่างได้เลยอ่ะ
ได้เลยนะ
คือทำวันนี้ให้มันดีที่สุดทำสิ่งที่เราทำอยู่อ่ะ
อืม
ให้มันดีที่สุด
เออ
นะฮะ
อ่ะถ้าใครอยากติดตามคุณอูนติดตามทางช่องทางไหนครับพี่บอย IG เรามี Instagram
อ่ะ TikTok เนี่ยหลายคนคงติดตามไปแล้วนะฮะเรามาดูทาง
อ่า
Instagram ของคุณอูนนะครับเดอะชนิสลานะครับเดี๋ยวผมจะสะกดให้ดูนะครับดูด้านล่างได้เลยนะครับ
ครับผม
THECHANISARA นะครับเข้าไปกดติดตามได้
ใช่แล้วนะครับและวันนี้เวลาของเรานะครับก็หมดลงแล้วนะครับอย่าลืมนะครับติดตามชมเราสองคนนะครับทุกวันพุธกับวันพฤหัสนะครับเวลาดีๆแบบนี้ทางช่อง
นะฮะ ครับ
MAYA HOTNEWS52 แล้วก็สามารถติดตามชมย้อนหลังได้ทางนี่เลย
YouTube Facebook นะครับ TikTok
TikTok MAYA HOTNEWS ครับผมและสำหรับวันนี้ผมชัยครับ
และผมบอยสุภกิจครับเราสองคนหมดลาแล้วนะครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ